สวัสดีครับมื้อนี้นะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาเจอกันเรียกกับช่อง y Travel Farm นะครับผม ไก่เหลือหน่อยลงซุมื้อนะครับ พี่น้องกันหมู่บ้านจับไป 20 โตนะครับผมจับออก 3 วันต่อ 20 ตัว 3 วันต่อ 20 ตัวนะครับผม 3 วันต่อ 20 ตัวนะครับ จับส่งลงเชือดนะครับ ไก่กะสิหน่อยลงหน่อยลงนะครับ เพราะว่าหน้าฝนปีนี้บ่ได้สต็อกไก่ไว้หลายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาเว้าเรื่อง เลี้ยงไก่บ้านนะครับ สามารถเอาไปขายไสได้แน่นะครับ ไก่บ้านมีตลาดที่ไหนรับซื้อบ้างนะครับ เลี้ยงไก่บ้านสิไปขายอยู่ไสนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับผม ครับกะมาเว้ากันเลยครับว่า เลี้ยงไก่บ้านนะครับ ตอนนี้มีคนถามเข้ามาหลายนะครับ อยากเลี้ยงไก่บ้านนะครับ สนใจอยากเลี้ยงไก่บ้าน มีทุนที่จะเลี้ยงไก่บ้านนะครับ มีความรู้ที่จะเลี้ยงไก่บ้าน แต่นะครับมีคำว่าแต่บ่รู้ว่าจะไปขายไสนะครับ ผมอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะครับสำหรับ <coughs> คนที่เลี้ยงไก่นะครับ คนที่เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่ได้เลี้ยงไก่เป็น แต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับ ผมก็สิมาเว้านะครับให้ฟังว่าตลาดไก่บ้านเราสามารถนำไปขายได้ทางใดหรือ เรามีวิธีการเฮ็ดการตลาดแบบใดเราจึงได้ขายไก่อยู่ตลอดเวลานะครับ ผมนี่ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับหนึ่งนะครับผม ตลาดนะครับ ตลาดแรกเลยนะครับ ก็คือตลาดชุมชนนะครับ ตลาดชุมชนหรือตลาดหมู่บ้านเฮานะครับ ทุกหมู่บ้านทุกตลาดจะมีพ่อค้าที่ขายไก่นะครับ ขายไก่สดนะครับ ขายไก่สด นะครับเฮากะไปติดต่อเพิ่นนะครับนำไก่ไปขายให้เพิ่นนะครับ ถ้าเฮายังบ่ทันได้มีหลายนะครับ ตลาดชุมชนนี่เหมาะสำหรับคนที่มีไก่บ่ทันได้หลายนะครับ มีประมาณ50 60ถึง100ตัวก็ทยอยนะครับ จับไปส่งเพิ่นนะครับ จับไปส่งเขาเรื่อยๆนะครับบ่ให้ขาดเฮาพยายามผลิตไก่ป้อนให้เขาเรื่อยๆนะครับเฮาก็สิได้เป็นขาประจำให้เขาให้เพิ่นนะครับ แล้วก็ ยามเวลาไก่ หลายเพิ่นก็สิได้รับซื้อให้เฮาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ คือของผมนะครับ ผมก็ส่งโรงเชือดเป็นประจำแล้วครับสมมุติว่ายามไก่หลายนะครับ หรือหน้าฝนราคาไก่ตกนะครับ เพิ่นก็จะรับซื้อให้เฮาตลอดแล้วก็บ่กดราคาเฮาในยามหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็ ตลาดแรกนะครับ คือตลาดชุมชนนะครับ ตลาดชุมชนที่เราสามารถนำไก่ไปขายได้ก็คือโรงเชือดตามตลาดนะครับ ที่เขาเชือดขายตามตลาดว่าง่าย ๆนะครับ อันนี้ผมเอิ้นว่าโรงเชือดนะครับ สองนะครับ ก็คือพ่อค้าคนกลางหรือพ่อค้ารถเร่นะครับ พ่อค้าคนกลางหรือพ่อค้ารถเร่ที่เขามีรถกระบะคันใหญ่ๆ มีกรงหลายๆ นะครับ มีกรงจับไก่เยอะๆ เขาจับนะครับ จับเพื่อที่ไปขายตลาดใหญ่ ก็คือเขาจะนำไปขายตลาดช่องจอม หรือเขามีโรงเชือดประจำของเขาหลายๆ โรงเชือด เขาก็ซื้อไก่ไปตุนไว้เพื่อที่จะไปจำหน่ายให้โรงเชือดอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือตลาดของพ่อค้าคนกลางนะครับ ตลาดที่สอง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีไก่ประมาณ 150 ตัวขึ้นไปนะครับ 150 ตัวขึ้นไป เพิ่นจั่งสิเข้ามาจับให้เฮานะครับ เพราะว่ามันถึงจะคุ้มค่าน้ำมันที่เพิ่นมาซื้อให้เฮานะครับ เพราะว่าเขาแล่นมาแต่ละเทื่อเพิ่นก็ใช้ค่าเดินทางนะครับ เปลืองน้ำมัน ถ้าเฮามีไก่ 20-30 โต เพิ่นก็จะบ่มาจับให้เฮา เพราะมันบ่คุ้มค่าเพิ่นนะครับ เพราะเพิ่นก็ไปขายเอากำไรต่อ อันนี้เฮาก็เข้าใจเพิ่นนะครับผม ตลาดพ่อค้าคนกลางนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงไก่ 150 ตัวขึ้นไป เฮาสิรู้จักพ่อค้าคนกลางได้จั่งใดนะครับ พ่อค้าคนกลางก็สิอยู่ในเพจต่างๆ นะครับ เฮาเข้าไปเสิร์ชเบิ่งได้เลยใน YouTube นะครับ เอ้ย บ่แม่นใน YouTube นะครับ ใน Facebook นะครับ เข้าไปในเพจขายไก่ ผู้ใดอยู่จังหวัดต่างๆ กะเพจขายไก่ รับซื้อไก่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้ อย่างเช่นผมอยู่อุดร ผมก็สิเสิร์ชเพจขายไก่อุดร หนองบัวลำภูนะครับผม หนองคาย สกลนคร พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับผม หรือเข้าไปศึกษาในเพจเลี้ยงไก่ขายไก่ สิมีพ่อค้าคนกลางเขาไปอยู่ในหั้นทุกๆ เพจนะครับ หรือเพจไก่บ้านโกอินเตอร์ เพจไก่บ้านโกอินเตอร์ VIP นะครับผม มีหลายๆ เพจที่พ่อค้าคนกลางเขาเข้าไปสแตนบายในหั้น แล้วเฮาก็สามารถติดต่อทักเขาไป สอบถามเขาไปว่าเฮามีไก่จั่งซั้นจั่งซี้ สนใจจะมารับซื้อนำเฮาบ่ เฮาอยู่จังหวัดใด ใกล้เคียงบ่นะครับ ถ้าเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็สิบ่สามารถมารับซื้อให้เฮาได้ เฮาก็หาพ่อค้าคนกลางที่อยู่ใกล้ๆ เคียงจังหวัดเฮานะครับ เพื่อที่เขาจะได้เดินทางมาง่าย สะดวกกับการเดินทางนะครับผม ตลาดที่สามนะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่สำหรับคนที่มีไก่หลายๆ ผมคิดว่าประมาณ 500 ตัวขึ้นไปนะครับ จั่งสิคุ้มค่าในการเดินทางไปขายที่ตลาดช่องจอมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดช่องจอมก็สิมีหลายพ่อค้านะครับ หลายพ่อค้าที่รับซื้ออยู่หั้น ถ้าไปถึงตลาดช่องจอมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือเพิ่นสิมีพ่อค้ารับซื้อเป็นจุดๆๆ นะครับ หลายสิบเจ้านะครับผม ตามที่ผมเคยผ่านไปมานะครับ แต่ผมบ่ทันได้เคยไปขาย เพราะว่าอัตราไก่เรายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม การเดินทางไปแต่ละเทื่อมันไกลนะครับ จากอุดรไปสุรินทร์นะครับ เดินทางเป็นประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะไปถึงจังหวัดสุรินทร์ การเดินทางมันก็ไกลนะครับ ดังนั้น ถ้าเฮาสิไปขายยังตลาดช่องจอมนะครับ เฮาต้องมีไก่ประมาณ 500 ตัวขึ้นไป นำไปขายจั่งสิคุ้มค่านะครับ แต่ถ้าเดินทางไปแล้วนะครับ ราคาไก่ก็จะดีนะครับ ราคาไก่เพิ่นก็สิดี เพราะว่าราคาไก่ที่ตลาดช่องจอมเพิ่นจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าตลาดปกติทั่วๆ ไปนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีอัตราไก่ที่เยอะ เฮาจั่งสิคุ้มค่าในการเดินทางนะครับ หรือผู้ใดมีรถมีลานะครับ ก็สามารถรวบรวมจากเจ้านั้นเจ้านี้นำไปขายกับเพิ่นได้นะครับผม แต่มีข้อแม้ว่าถ้าไปตลาดช่องจอมนะครับ สเปคไก่จะต้องตรงตามที่ตลาดเพิ่นต้องการนะครับ สเปคไก่จะต้องตรงตามที่ตลาดเพิ่นต้องการก็คือ หนึ่งนะครับ ไก่จะต้องมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 2 กิโลนะครับ ไก่จะต้องเป็นไก่ที่มีน้ำหนัก 1.2 ถึง 2 กิโล จะต้องไม่เป็นไก่แก่หรือไก่อ่อนเกินไปนะครับ จะต้องเป็นไก่แม่สาวหรือไก่รุ่นนะครับ สาม ไก่จะต้องมีขนเต็มนะครับ ไก่จะต้องมีขนเต็ม ขนหลังจะต้องเต็มด้วยนะครับ ไก่จะต้องมีขนเต็ม ถ้าไก่ไม่ได้ตามสเปค สามสเปคนี้จะถือว่าเป็นไก่ตกเกรด เพิ่นก็สิคัด เพิ่นจะซื้อให้อยู่ครับ แต่ว่าจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าราคาปกตินะครับ อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เป็น เลี้ยงไก่ได้ มีทุนเลี้ยงไก่นะครับ มีไก่แต่ว่าบ่รู้ว่าจะนำไปขายตลาดใดนะครับ เฮาก็บอกสามวิธีนะครับ เสริมอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาตลาดนะครับ การที่เฮาจะโปรโมทว่าเฮามีไก่ ตอนนี้ทุกคนนะครับต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ เฮามีโทรศัพท์อยู่ในมือนะครับ เฮาเล่นเฟซบุ๊ก เล่นยูทูบ เล่นไลน์นะครับ เฮาก็โพสต์ลงไปเพื่อที่จะให้คนทั่วไปรู้ว่าเราเลี้ยงไก่นะ เรามีไก่ขายนะนะครับ พอเขาเจ้าต้องการ เขาเจ้าสิติดต่อเข้ามาโดยอัตโนมัติ คือของผมตอนนี้ ผู้ใดที่อยากได้ไก่ก็สิโทรเข้ามาโดยอัตโนมัติ ผู้ใดอยากซื้อไก่ก็สิติดต่อกันเข้ามาทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบนะครับ ตอนนี้เฮาบ่ได้เร่ขายไก่ คือเฉพาะลูกค้าที่ติดต่อเข้ามา ตอนนี้เฮาก็บ่พอขายนะครับ ตอนนี้ไม่มีไก่ขายนะครับ มื้อวานก็จับได้แค่ 20 โตนะครับ ไก่ที่เล็กเกินไปเราก็จะไม่จับนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้เฮาขาดทุนนะครับผม ถ้าจับไก่เล็กเกินไปมันก็บ่ได้น้ำหนักนะครับ ยามไปขายก็จะบ่ได้เงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปกันนะครับผม สวัสดีครับ